คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องเตรียมรับมือกันอยู่นะคะและความหวังของหลายๆท่านอาจจะอยู่ที่วัคซีนแต่ก็คงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในอนาคตอันใกล้แล้วช่วงนี้ต้องปรับตัวกันอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์คะตกลงโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราอีกนานเลยใช่ไหมคะ
ครับอย่างน้อยก็อยู่อีกพักหนึ่งครับน่าจะเป็นปีเป็นปีครึ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมใจนะครับว่าถ้าจะอยู่กับโควิดยาวๆต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันยังไงครับ
ตอนนี้ความหวังของคนจำนวนมากอาจจะอยู่ที่วัคซีนแสดงว่าน่าจะยังไม่เกิดในอนาคตอันใกล้ใช่ไหมคะ
วัคซีนก็กำลังพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับแต่ว่าวัคซีนนะครับกว่าจะได้ตกถึงประเทศไทยนะครับผมคิดว่าอีกนานพอสมควร มันมีข่าวดีในประเทศไทยนะครับอย่างเช่นจุฬาลงกรณ์นะครับทดลองวัคซีนนะครับก็ก้าวหน้าดีแต่ว่ายังอยู่ในระยะเริ่มต้นครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเริ่มต้นยังไงนะครับในเวลาเดียวกันครับทางรัฐบาลนะครับก็ดูเหมือนมีการเตรียมการไปจัดหาวัคซีนนะครับถ้าเกิดมีประเทศบางประเทศเช่นอังกฤษนะครับคิดวัคซีนได้ก็หวังว่าจะขอรับมาผลิตต่อ
แล้วความคืบหน้าในการทดสอบวัคซีนในไทยและในระดับโลกเนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
การทดสอบวัคซีนนะครับมันมีระยะระยะของมันนะครับระยะแรกนะครับอย่างเช่นที่จุฬาลงกรณ์ทดลองนะครับเป็นการทดลองในสัตว์ครับซึ่งในระยะนี้ก็เพียงการทดสอบว่าวัคซีนมีความปลอดภัยครับแต่ว่าจะมาใช้ในคนได้ผลหรือไม่ต้องมาทดลองในคนครับซึ่งปกติจะใช้เวลาตรงนี้อีกประมาณสิบปีครับถ้าเกิดเป็นวัคซีนสำหรับโรคทั่วไปนะครับเพราะว่าต้องทดลองกับคนกลุ่มเล็กๆก่อนเช่น สี่สิบถึงห้าสิบ คนขยายเป็นร้อยคนนะครับแล้วถ้าเกิดได้ผลระยะที่สามก็คนเป็นหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปแล้วก็ต้องรอดูว่าภูมิคุ้มกันมันอยู่ได้ยาวแค่ไหนปกติวัคซีนจะใช้เวลาอย่างนี้นะครับเพื่อพิสูจน์ว่าสูตรมันได้ผลครับกรณีโควิดนะครับหน่วยงานต่างๆรู้ว่าสำคัญมากก็พยายามเร่งรัดผลิตวัคซีนเร่งรัดทดลองวัคซีนนะครับแต่ถึงสุดท้ายอยู่ดีต่อให้ได้วัคซีนมาทันทีก็ไม่ได้แปลว่าเมื่ออยู่สูตรแล้วนะครับจะสามารถผลิตวัคซีนในประเทศไทยนะครับหรือมาใช้กับประเทศไทยได้จำนวนมากตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวยากครับถ้าเป็นสูตรของอังกฤษอย่างที่มีข่าวกันก็อาจจะมีโรงงานในประเทศไทยนะครับที่สามารถผลิตได้แปลว่าคนไทยมีโอกาสใช้วัคซีนได้เร็วแต่ถ้าเป็นสูตรวัคซีนบางสูตรของจีนนะครับก็เป็นไปได้ว่าโรงงานที่มีอยู่อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการผลิตมันมีโจทย์ที่ซับซ้อนอยู่เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปวางแผนชีวิตว่าได้ยินข่าววัคซีนออกมาเดี๋ยวแปลว่าเดี๋ยวกลับสู่สภาพปกติกันได้โดยเร็วครับจะไม่เป็นอย่างนั้นครับ
หมายความว่าในช่วงเวลานี้ก็ต้องปรับตัวกันจริงๆเลยนะคะทั้งคนทั่วไปแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆเพื่อที่จะอยู่ในช่วงที่ต้องรับมือกับโควิด สิบเก้า นะคะ
ถูกต้องเลยครับผมคิดว่าเรียกว่า มีหลักคิดนะครับสักหกเรื่องนะครับที่ควรทำนะครับเก็บเงินสดนะครับลดต้นทุนอุดหนุนเครือข่ายกระจายความเสี่ยงเพียงอย่าท้อใจโอกาสใหม่รออยู่ครับคือสภาพที่โควิดยังระบาดอยู่เศรษฐกิจยังเปิดไม่ได้นะครับคนที่ไม่มีสภาพคล่องหรือไม่มีเงินสดในมือเนี่ยอาจจะไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับมีเงินไม่พอกิจการอาจจะไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเงินสดนั้นสำคัญมากๆนะครับธุรกิจใหญ่จะเอาตัวรอดได้ธุรกิจเล็กอาจจะมีปัญหาและเมื่อรายได้ลดลงต้นทุนก็ต้องลดลงครับจะต้องหาวิธีลดต้นทุนอย่างไรก็แปลว่าธุรกิจจะต้องมีไขมันน้อยที่สุดนะครับในช่วงนี้และถ้าเกิดอยู่รอดได้อย่าอยู่รอดคนเดียวอุดหนุนเครือข่ายด้วยให้ไปกันฟื้นกันทั้งหมดเมื่อเศรษฐกิจกลับมานะครับจะได้กลับมาเติบโตกันได้ด้วยกันนะครับและต้องกระจายความเสี่ยงครับถ้าเกิดทำธุรกิจที่มีรายได้ยกตัวอย่างเช่นจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างเดียวอย่างนี้จะไปได้ยากต้องหารายได้อื่นมาเสริมนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดครับมากกว่าทุกเรื่องที่พูดมาต้องอย่าท้อใจครับแล้วก็คอยดูว่าจะมีโอกาสใหม่รออยู่ครับ
มีอะไรที่รออยู่แล้วควรจะต้องปรับตัวในช่วงเวลานี้คะอาจารย์ โดยเฉพาะที่จะไม่ให้ท้อใจนะคะ
ครับคงต้องดูตัวอย่างวิกฤตรอบที่ผ่านมานะครับคนที่เคยผ่านมานะครับก็จะรู้ว่าวิกฤตมันมาสักพักเดี๋ยวมันก็คงไปนะครับแต่ว่ามันเป็นระยะเวลารอบนี้อาจจะยาวกว่ารอบอื่นนะครับต้องดูตัวอย่างที่ผ่านมาครับอย่างเช่นคุณสิริวัฒน์ใช่ไหมครับที่เรารู้จักกันของสิริวัฒน์แซนด์วิชเคยเจอกับวิกฤตการณ์เศรษฐกิจไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบ เคยมีรายได้เดือนหนึ่งหลายล้านบาทกลายเป็นว่าต้องมาขายแซนด์วิชนะครับหรือรอบนี้นะครับเราก็จะเริ่มเห็นตัวอย่างนะครับมีเชฟร้านอาหารดังๆจากโรงแรมใช่ไหมครับก็ย้ายมาเป็นเชฟข้างถนนนะครับมีกัปตันการบินไทยนะครับมาขับบิ๊กไบค์นะครับส่งอาหารแทนนี่คือกรณีตัวอย่างว่าถึงเราจะไม่ได้ทำงานแบบเดิมนะครับต้องอย่าท้อใจอย่าไปคิดว่าการทำงานและมีรายได้ประคองตัวไปได้นั้นเป็นเรื่องเสียเกียรติครับเรื่องนี้ผมว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ถ้าข้ามกำแพงอุปสรรคทางใจได้นะครับว่าเราจมลงได้และสักวันหนึ่งเราจะกลับมาดีได้ เราก็จะมีกำลังใจสู้วิกฤตรอบนี้ต่อไปได้ครับ
แล้วธุรกิจทั่วๆไปโอกาสใหม่ที่รออยู่ล่ะคะอาจารย์
จริงๆมันมีโอกาสแฝงอยู่ในทุกเรื่องนะครับคำว่าวิกฤตนะครับในภาษาจีนนะครับมันจะเป็นตัวอักษรสองตัวมาต่อกันตัวหนึ่งแปลว่าอันตรายตัวหนึ่งแปลว่าโอกาสครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีวิกฤตก็จะมีโอกาสแฝงมาด้วยเสมอครับอย่างรอบนี้นะครับก็มีข่าวว่ารถที่ขายของตามชุมชนต่างๆที่เรียกว่ารถพุ่มพวงใช่ไหมครับก็สามารถแปลงเป็นโอกาสได้เพราะว่าคนในช่วงที่ปิดเมืองนะครับคนไม่สามารถมาจับจ่ายซื้อขายได้ก็ใช้รถพุ่มพวงทำมาหากินได้ในช่วงที่โควิดระบาดนะครับก็จะมีธุรกิจบางอย่างเช่นธุรกิจทำถุงมือใช่ไหมครับก็เติบโตได้นะครับแต่ว่า สักพักหนึ่งสถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นต้องแบ่งระยะเวลาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับช่วงที่ระบาดช่วงที่ฟื้นฟูและช่วงที่กลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งแต่ละระยะเนี่ย ธุรกิจและก็ประชาชนทั่วไปต้องเตรียมตัวสำหรับโจทย์แต่ละแต่ละระยะนะครับตีโจทย์ให้ถูกแล้วก็ปรับตัวให้ทันครับที่สำคัญที่สุดนะครับต้องวางแผนระยะที่คิดว่าถ้าเกิดโควิดมันยังอยู่กับเราเป็นปีเป็นปีครึ่งเราจะอยู่ยังไงอยู่ให้รอดครับเรื่องอยู่ให้รอดนั้นสำคัญที่สุดครับถ้าวัคซีนนะครับมาเร็วเกิน ปีครึ่งนะครับก็ถือว่าเราโชคดีแล้วได้ฉีดวัคซีนแปลว่าเราเปิดเมืองนะครับเปิดกิจกรรมต่างๆเศรษฐกิจกลับมาฟื้นฟูได้ตามปกติแต่ว่ามันมีโอกาสที่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องวางแผนเพื่อเตรียมการในทางร้ายไว้ก่อนนะครับและอยู่อย่างไรให้ปลอดภัยเก็บเงินสดลดต้นทุนอุดหนุนเครือข่ายกระจายความเสี่ยงเพียงอย่าท้อใจโอกาสใหม่ยังมีเสมอครับ
ค่ะคิดแบบนี้ก็พอจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองขึ้นมาได้นะคะแล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะเรื่องโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า นะคะเป็นวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้วก็คงจะต้องอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องปรับตัวกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ